พาคุณผู้ชมค่ะไปดูอีกหนึ่งการแสดงนะคะ เอ็งกอพะบู๊ค่ะ สีสันต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ เด็กๆก็ต่างแต่งชุดจีนสีแดงสวยงามค่ะ ทั้งโรงเรียนกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อสืบสานประเพณีเทศกาลตรุษจีนค่ะ
บรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะคะ ที่โรงเรียนยะลาบำรุงผดุงประชาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมจีนเฉลิมฉลอง และต้อนรับวันตรุษจีนให้กับเด็กๆในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึง ซึ่งในปี 2567 ตรงกับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานของเด็กๆค่ะ โดยมีธีมการแต่งกายด้วยชุดจีนสีแดงตามประเพณีจีน ซึ่งเด็กๆและคณะครูรวมถึงบุคลากรร่วมกันแต่งกายกันอย่างน่ารัก สวยงามมีทั้งแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบทันสมัย ชุดกี่เพ้า ชุดตีน้อย ชุดเจ้าสัวลายมังกร เพื่อที่จะเตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะก็มีนายวิสันประเสริฐศรีผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.กระทรวงแรงงานค่ะ เป็นประธานเปิดงาน ร่วมกับประธานมูลนิธิและคณะกรรมการมูลนิธิ คณะกรรมการบริหารสถานศึกษาและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะคะสำหรับกิจกรรมค่ะก็เริ่มต้นด้วยการแสดงนะคะ โดยโรงเรียนยะลาบำรุงผดุงประชา ซึ่งมีทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันเข้าร่วมการแสดงกว่า 50 คน สร้างสีสันให้กับงาน และยังมีการจัดฐานการเรียนรู้กว่า 10 ฐาน มีกิจกรรมการแสดงบนเวทีของนักเรียนของแต่ละสายชั้นอีกด้วย ทั้งนี้การดำเนินงานของโรงเรียนค่ะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนภาษาจีนและได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเทศกาลตรุษจีน ต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงขนบธรรมเนียม ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีของชาวไทยเชื้อสายจีน พร้อมเปิดโอกาสให้ได้พัฒนาตนเองเรียนรู้แสวงหาความรู้จากการจัดกิจกรรมวันตรุษจีน รวมไปถึงเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน ผู้ปกครองครูและนักเรียนอีกด้วยค่ะ